สวัสดีครับ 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 สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีกับ ทาง ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก็ย้ำคำเตือนอีกครั้งนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนัน นะครับ ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับเนาะ ตัวเลขเป็นเลขมงคลการเขาก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมเนาะ ก็เมื่อกี้ก็อัดไปแล้วครึ่งนึงนะครับ อัดไปแล้วครึ่งนึง ทีนี้มันไม่ มันไม่บันทึกนะครับ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ หลายครั้งแล้วนะครับ สำหรับนะครับการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ งวดต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งก่อนที่จะไปวันที่ ยี่สิบสี่ เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับ ผมวิเคราะห์ไว้แบบนี้นะครับ การวิเคราะห์ของผมนะครับก็คือ ดับและก็เด่น นะครับ ดับและก็เด่นนะครับ เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง ดับเนี่ยดับหลักละหนึ่งตัวนะครับ ผมทำแค่สี่หลัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วย นะครับ มีแค่หลักร้อยที่ทำสองตัว และผมได้นะครับ สอบถามสมาชิกนะครับ ไปใน คลิปก่อนหน้าคือคลิปวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ว่าต้องการจะทำดับสองตัวหรือไม่นะครับ สมาชิกก็ตอบมาให้ดับสองตัวนะครับ แต่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าดับสองตัวก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดนะครับ และดับสองตัวให้พิกัดตัวไหนเป็นตัวดับหนักที่สุดก็คือตัวแรก นะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูผลนะครับ ผลของวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เก้าสี่หนึ่ง นะครับ ศูนย์สี่สี่ นะครับ เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สี่ นะครับ ดับหลักพันผมให้ดับเลขสองครับ ออกเลขหนึ่ง ก็ดับอยู่นะ ดับหลักร้อยผมให้สองกับสามครับ ออกเลขศูนย์ ก็ดับอยู่ ดับหลักสี่ผมให้ดับแปดก็ออกเลขสี่ก็ดับอยู่นะครับ ดับหลักหน่วยผมให้แปดนะครับ ออก สี่ก็ดับอยู่ นะครับ ทีนี้พอถ้าผมทำสอง สองตัวเนี่ยนะครับ เวลาประกบเนี่ยถ้ามันชนกันนี่จะยากมากนะครับ ยากสำหรับผมนะครับ มันกดกดดันมากนะ ยากนะสำหรับผมนะครับ ที่จะทำให้มันหนีดับนะเหมือนงวดที่แล้วเข้าจ่าๆตรงๆบึ้มๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูของตัวเด่นนะครับ ทีนี้ผมบอกเด่นสี่หนักมากครับ รองศูนย์ สามตัวก็จะมีสี่ศูนย์แปดนะครับ สี่ตัวก็จะมีสี่ศูนย์แปดห้านะครับ และผลมันก็คือ สะใจไหมล่ะสี่นะครับ อันดับแรกสี่มาหลักหน่วยหนึ่งตัวแล้ว สี่มาหลักสิบอีกหนึ่งตัวครับ สี่มาหลักพันอีกไอ้หลักหมื่นอีกหนึ่งตัว อืม ตองสี่ไปซะก็เสร็จ นะครับ ทีนี้มาดูตัวรองครับศูนย์ครับมาครับ นี่ ทำไมไม่ออกสี่ศูนย์ทำไมไม่สลับหนึ่งมานี่ นะครับเสียดายมากนะครับผมประกบให้อยู่สี่ศูนย์ผมกะเอาสั้นๆเลยนะครับและถ้ามันมาเบิ้ลแบบนี้มันก็จบนะครับดูศูนย์ ห้า สี่อย่างนี้ครับ อืม <laughs> เห็นไหมครับเสียดายนะครับเสียดายอยู่แล้วก็ มีแบบสี่ตัวห้าตัวแล้วก็หกตัวนะครับผมจะให้ดูแบบหกตัวก่อนหกตัวก็คือล่างก็เก้าสี่นะครับก็มาเลขสี่บนก็คือสี่สี่เด้ง นะครับห้าตัวก็คือสี่หนึ่งล่างนะครับบนก็คือสี่สี่ นะครับเด้งเหมือนกัน นะครับ ส่วนแบบสี่ตัวนะครับหนึ่งศูนย์ล่างนะครับ หนึ่งศูนย์ล่างก็ศูนย์มานะครับแล้วก็สี่สี่บนก็มาทั้งหมดทั้งคู่ นะครับขวัญใจสายรูดขวัญใจสายดับเหมือนเดิมครับงวดนี้ นะครับสี่หนักมาก นะครับอืมมีแต่สี่กับศูนย์ หนึ่งกับเก้าดีไม่ตองสี่นะครับมาเรามาดูวันต่อไปกันนะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับ <laughs> อย่างนี้ เลขสี่ยังมาหลอกหลอนอีก เดือนหกนะครับปีหกห้าเนาะทุกคนนะครับ ฝากหน่อยนะครับฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับส่วนใครอยากจะสนับสนุน support นะครับก็ได้นะครับกับทางช่องเรานะครับ <coughs> เหมือนเดิมนะครับแต่ดับผมจะเพิ่มเป็นสองตัวให้นะครับก็ฝากนะครับดูแบบไม่เลื่อนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับถือว่าเป็นค่าครูกัน เพราะมันนานนะครับ พัน ร้อยนะครับ สิบ และหน่วยนะครับ อืม งวดแรกนะครับที่จะทำดับสองตัวหลักละสองตัวแต่หลักร้อยก็สองตัวมานานแล้วนะครับ หลักพันนะครับหลักพัน หนึ่ง กับศูนย์นะครับ หลักสิบไอ้หลักร้อยหลักสิบได้ไง <coughs> สองกับสามนะครับ หลักสิบ สามกับสี่ พอพอเรามาประกบเนี่ยมันก็จะยากเพราะว่าเราต้องประกบให้มันพยายามให้มันไม่ตรงกับตัวดับแต่ละหลัก เห็นไหมนะครับ หลักหน่วยครับผมหลักสุดท้าย หลักละสองตัวมีความเสี่ยงนะทุกท่าน สองและก็ สาม นะทีนี้มาดูตัวเด่น หนึ่งหนักมากครับ จะมาหรือไม่มาไม่รู้นะครับแต่หนึ่งหนักมากเด่นมากนะครับ หนึ่งเด่นมาก หนึ่งกับหก ขอให้มาทั้งคู่นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งกับหกแต่หนึ่งเด่นกว่าหกอยู่นิดนึง นะครับผมใช้คำว่านิดเดียวนะครับ หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ดเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> แปด ขอให้มานะครับ เอาเลขแปดมางอมาแง่ง มานองมาแนงบับนะครับ ใส่เลยนี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปดงงไหมว่าทำไมผมถึงเอา สองมา ไม่ต้องงงนะครับ เอาตามนี้แหละนะครับ แปดทีทว่าทุกคน เหมือนแปดจะโซโล่มานะ อืมเหมือนคู่แปดนี่จะจะจะแรงมากหนึ่งแปด สองแปด ถ้าถ้าไม่ชอบตัวที่ผมเขียนก็หกแปดกับเจ็ดแปดอีกคู่อีกสองคู่มันจะเยอะเกินไปนะครับผมกล้าที่จะเอาสองมาแทนหกกับเจ็ดนะครับ หกแปดกับเจ็ดแปดอีกสองคู่นะครับฟังผมดีๆนะหกแปดกับเจ็ดแปดเขียนไว้ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมันออกมาแล้วจะมาบอกว่า มันออกแล้วพูดได้อ่ะ ไม่ขี้เหร่นะครับหกเจ็ด หกแปดกับเจ็ดแปด หกแปดกับเจ็ดแปดไม่ขี้เหร่แต่ ผมชอบ เท่านั้นแหละครับนี่แหละคือเหตุผล สามตัวถ้าไม่มาเบิ้ลหามเนี่ยมีโอกาสลุ้นหมดนะครับแต่แม่งวดเมื่อกี้ถ้ามันไม่เบิ้ลสี่สี่นะ มีโอกาสเข้าครับ อ่าสามตัวนะ <coughs> ศูนย์ หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดและ แปะให้หน่อย หกเจ็ดแปดเรียงซะหน่อยใครบอกว่าอยากเบิ้ลนะครับใครบอกอยากจะเบิ้ลดีนักนะเอาห้าชุดเหมือนเดิมนะครับก็ เราลุ้นกันดูนะครับเป็นงวดแรกที่ผม นะครับ ให้เลขดับ หลักละสองตัวนะครับ ลองลุ้นดูนะครับ เด่นสุดนะครับคือเลขหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็รองลงมาลองลงมานะครับชอบแบบไหนนะครับพิจารณานำไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับและที่สำคัญผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุก คนทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ